ค่ะสวัสดีค่ะนี่เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านคลองแงะนะคะ วันนี้จะพาไปดูความสดความพร้อมความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่ 6 สิงหานี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ มาจากสหายวัวชนนะคะ พี่ชื่ออะไรคะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ชื่อออฟครับ
ค่ะตัวเล็กชื่ออะไรคะ
อีคิว
ไอคิว วัวชื่ออะไรคะพี่ตัวนี้
ลายห้าพยัคฆ์ตะโป้ครับ
ค่ะ โคลายฮะพยักหรือไวโพนะคะ
ครับ
อายุกี่ปีแล้วคะพี่ตัวนี้
7 ปีได้
ประมาณ 7-8 ปีนะคะเพราะว่าเป็นทายาทของตัวไหนพี่พอสามไหมคะ
เอ๊ะครับ
ค่ะ ตัวนี้ชนมากี่ครั้งแล้ววะคะ
สามเลยครับ
3 ครั้งแล้วนะคะ
ครับ
ล่าสุดนี้ชนที่ไหนมาคะพี่
บางลำครับ
บางกัมนะคะพ้นเป็นยังไงมาคะพี่
ชนะครับ
ชนะที่บางกัมมาตอนนั้นใช้เวลานานไหมคะ
20 ว่าทีได้
20 กว่านาทีได้นะคะวัวทุกขูนี่กินหญ้ากินน้ำเองได้ดีไหมคะพี่หรือต้องป้อนนะคะ
กินหญ้ากินน้ำวิ่งได้ครับ
กินได้ดีนะคะ ไม่ต้องป้อนไม่เหลือกยานะคะ เดินว่าวันกิโลได้ค่ะพี่
7-8 โลได้นะ
7-8 โลนะคะ ความเป็นอยู่ที่ของนี้เป็นยังไงมาคะ
กับสะดวกสบาย
ความเป็นอยู่ที่นี้สะดวกสบายดีนะคะรอบเทียถึงพี่ชายเดิมพันครั้งเท่าไหร่อะคะ
11 มื้อครับ
11 หมื่นนะคะรอบนี้มีความมั่นใจแค่ไหนคะพี่
ครับ100%ครับ
เต็มร้อยนะคะ ให้พี่ฟักถึง FC หรือผู้ติดตามได้เลยค่ะพี่
ครับเชิญมาจุงมาเชียร์ได้เลยครับ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะโคไล่ห้าพยักหรือไว้โพนะคะทำการชนที่สนามชนโคบ้านคลองแงะนะคะ
ครับ
ในวันที่ 6 สิงหานี้ทำการชนเป็นคู่ที่2ของรายการนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบียร์รับขายค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านคลองแงะนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะพามาดูความสดความพร้อมความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่ 6 สิงหานี้นะคะสวัสดีค่ะเรามาจากสหายวัวชนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ชื่อพี่อะไรคะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ พี่พันธ์ค่ะ
ค่ะพี่พันธ์นะคะ มาจากขายไหนคะพี่
ค่ะ หัวบ้านๆไม่มีขายค่ะ
วัวบ้านๆไม่มีขายนะคะวัวชื่ออะไรอะคะพี่ตัวนี้
ค่ะ ค่ะเอกชัยค่ะ
โคโนตเอกชัยนะคะอายุประมาณกี่ปีได้แล้วคะพี่
ค่ะ อายุประมาณ6 ปีกว่าๆ
ประมาณ6 ปีกว่านะคะค่ะวัวเป็นทายาทของตัวไหนพี่พอทราบไหมคะ
ค่ะ เป็นทายาทของ เจ้าสิงเจ้ากลาก บ้านควนนิมิตแต่ก่อนค่ะ
ค่ะ เอาตัวนี้ชนมากี่ครั้งแล้ววะคะพี่
หัวไม้ค่ะไม่เคยจนค่ะ
วัวไม่แกะกล้องเลยนะคะรอแจ้งเกิดที่สนามของแงะนี้เลยนะคะพี่
ค่ะ
ค่ะ พี่ล่าสุดนี้พี่ว่างกี่นาทีได้คะ
39ค่ะ
ประมาณ39 นาทีนะคะตัวนี้ทางชนเขาเป็นแบบไหนคะพี่
ค่ะ คือชน ปลายยอดไม่ค่อยมีค่ะแต่ว่าเขาจะชนในตั้งแต่ว่า หมัดฟันเหลี่ยวมากว่าค่ะ
หมัดผัดเหลียวนะคะถือว่าขบเครื่องเรื่องวัวชนนะคะค่ะพี่เดินวัววันกิโลได้คะ
ค่ะ ประมาณไปกลับประมาณ7 โลว่าค่ะ
ไปกับประมาณ 7-8 โลนะคะพี่
ค่ะ
วัวทุกขูนี่กินหญ้ากินน้ำได้ดีไหมคะหรือต้องป้อนนะคะพี่
ก็กินได้ดีอยู่ค่ะ
กินได้ดีไม่เหลือกยานะคะพี่
ค่ะ
ค่ะความเป็นอยู่ที่ของนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็บายดีค่ะ
สะดวกสบายดีนะคะค่ะรอบที่ถึงพี่ชัยเดิมพันครั้งละเท่าไหร่คะพี่
สมบูรณ์ดีค่ะ เท่าไรบ้าง210,000ว่ะ
200,000นะคะรอบนี้พี่มีความมั่นใจแค่ไหนคะ
ก็ ประมาณ
เต็มร้อยไหมคะเต็มร้อยนะคะตอนนี้น้องวัวเขาสภาพร่างกายของน้องวัวเขามีความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะคะพี่ตอนนี้
<laughs> เต็มร้อยค่ะ ก็ ตอนนี้อ่ะ
พร้อมปะทะเลยยังคะ
ประมาณ 90% ตอนนี้
ประมาณ 90% นะคะกว่าจะถึงวันชนก็เต็มร้อยนะคะพี่
เต็มร้อยค่ะ
ค่ะให้พี่ฝากถึง FC หรือว่าผู้ติดตามได้เลยค่ะพี่
ค่ะ ถึงเป็นจะเป็นว่าไหมก็ เชื่อมั่นได้เลยค่ะ
ค่ะช่วยมา
ว่ากว้านเตเลียงพี่มือมาค่ะ
ค่ะมาช่วยชมช่วยเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะพี่โคโนตเอกชัยนะคะทำการชนที่สนามชนโคบ้านคลองแงะในวันอาทิตย์ที่6
ค่ะค่ะค่ะ
สิงหานี้นะคะทำการชนเป็นคู่ที่2ของรายการนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณมาค่ะโชคดีมีชัยพาเบียร์รับขายค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ